พายุเข้าหลังจากฝนตกเซา พาย่างเลาะเบิ่งกล้วย กล้วยออกหลายหลายช่วงนี้เด้อ กล้วยบ้านฉันน่ะ นี่ มีเป็นป่าเป็นเบือเธอหลาย หวีน้อยหวีใหญ่ อันนี้ฉันสิให้เบิ่งหวีอันนี้ สิให้เธอเบิ่งหวีน้อย หวีน้อยหวีใหญ่มีหลาย มีกล้วยส้ม กล้วยส้มหรือว่ากล้วยไข่ แล้วก็กล้วยหอม แล้วก็กล้วยราชินี นี่ เอ้ย กล้วยราชินี กล้วยน้ำว้านี่ อันนี้หวีน้อยเธอ กล้วยฉันหลายหลาย โพดโพเธอ เออ อีกอันนึงมีกล้วยนวล กล้วยหายากเลยกล้วยนวลพวก เธอเบิ่งกล้วยฉัน นี่ พาย่างเบิ่งแดดๆ นี่ เปรี้ยงแฮง นี่ พุ้นเธอเห็นบ่เธอ พุ้นน่ะ โพดโพเนาะ กล้วย นั่นก็มี หลายแฮง พาย่างเลาะ มักแบบโรบินจ้า เพิ่น แม่ไปใส่อีหล่าไปนำ ใส่อีหล่า ฮะ